สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่คือแหล่งรวมคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร รีวิวอาวุธยุทโธปกรณ์และการวิเคราะห์สมรรถนะของอาวุธชนิดต่างๆ เพื่อให้คุณได้รับความรู้และข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องจักรสงครามที่มีบทบาทสำคัญทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และภาคสนามจริง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในอากาศยานรบที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพไทย เฮลิคอปเตอร์จู่โจม AH-1 Cobra อากาศยานรบที่สร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในหลายสมรภูมิทั่วโลก และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องมือหลักของกองทัพไทยในการปฏิบัติการเชิงรุกและการป้องกันพื้นที่สำคัญ เฮลิคอปเตอร์จู่โจม AH-1 Cobra ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสงครามเวียดนาม โดยได้รับการออกแบบมาเพื่อเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยตรงรุ่นแรกของโลก จุดเด่นของมันคือความคล่องตัวความเร็วและพลังทำลายล้างที่รุนแรงโครงสร้างลำตัวมีลักษณะเพรียวบางทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและหลบหลีกการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องนักบินออกแบบให้มีที่นั่งเรียงกัน2ตำแหน่งคือด้านหน้าสำหรับพลยิงและด้านหลังสำหรับนักบิน การจัดเรียงแบบนี้ช่วยให้มีทัศนวิสัยที่กว้างและชัดเจนในระหว่างการรบ สำหรับสมรรถนะการบิน AH-1 Cobra สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีพิสัยการบินไกลหลายร้อยกิโลเมตร เหมาะสำหรับภารกิจโจมตีเชิงลึก สนับสนุนการรบทางภาคพื้นดินและการปกป้องกำลังทหารภาคพื้นการขึ้นลงในพื้นที่จำกัดก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ ทำให้สามารถใช้ในปฏิบัติการพิเศษและในพื้นที่ภูมิประเทศที่เข้าถึงยากได้อย่างดี ในส่วนของอาวุธประจำการ AH-1 Cobra ถูกติดตั้งด้วยปืนกลอัตโนมัติขนาด 20 มิลลิเมตรที่สามารถหมุนป้อมปืนเพื่อโจมตีได้รอบทิศทาง พร้อมด้วยจรวดอเนกประสงค์ไฮดรา 70 ที่ยิงได้ทั้งเพื่อทำลายเป้าหมายเบาและกดดันแนวข้าศึก นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง เช่น TOW Missile หรือ Hellfire Missile ขึ้นอยู่กับภารกิจที่ได้รับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้จึงเป็นเสมือนหอกแหลมที่สามารถเจาะเกราะของศัตรูและสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงในเวลาอันสั้น กองทัพไทยเองได้บรรจุ AH-1 Cobra เข้าประจำการตั้งแต่หลายทศวรรษก่อน เพื่อเสริมกำลังทางอากาศในการสนับสนุนภารกิจทางบก เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกนำมาใช้ในการฝึกซ้อม การลาดตระเวนและการสนับสนุนทางยุทธวิธีหลากหลายรูปแบบ ความแข็งแกร่งและความคล่องตัวทำให้มันยังคงเป็นกำลังสำคัญที่กองทัพบกไทยเลือกใช้งาน แม้ว่าปัจจุบันจะมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นใหม่ออกมามากมาย แต่คอบราก็ยังมีบทบาทในเชิงยุทธศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภารกิจที่ต้องการความรวดเร็วและการโจมตีแม่นยำ ในแง่ของเทคโนโลยี AH-1 Cobra ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องตามยุคสมัย รุ่นที่ประจำการในหลายประเทศรวมถึงไทยมีการติดตั้งระบบกล้องอินฟราเรดและระบบตรวจจับเป้าหมายที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืน รวมทั้งระบบป้องกันตนเองจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธจากฝ่ายตรงข้าม ซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานและเพิ่มความปลอดภัยให้แก่นักบินในสนามรบจริง สิ่งที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ยังคงน่าสนใจคือความสมดุลระหว่างต้นทุนกับประสิทธิภาพ แม้อาจไม่ทันสมัยเทียบเท่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นใหม่อย่าง AH-6C Apache แต่คอบรายังคงทำหน้าที่ได้ดีในหลายสถานการณ์ การบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อนเกินไป และความคุ้นเคยของกองทัพกับระบบนี้ทำให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สิ้นเปลืองงบประมาณมากจนเกินไป เมื่อนำมามองในภาพรวม AH-1 Cobra คือเครื่องจักรสงครามที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในหลายสมรภูมิและยังคงมีความสำคัญต่อกองทัพไทยในปัจจุบัน จุดแข็งคือความคล่องตัวความแม่นยำและการบรรทุกอาวุธที่หลากหลายทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติการเชิงรุกและการป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์ หากกล่าวถึงเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีชื่อเสียงคอบราจะต้องถูกพูดถึงเสมอ ทั้งหมดนี้คือการเจาะลึกสมรรถนะและพลังทำลายล้างของเฮลิคอปเตอร์จู่โจมคอบราของกองทัพไทยหากคุณชื่นชอบคอนเทนต์ที่เรานำเสนอ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหาร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ